สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel ครับ วันนี้อยู่กับผมบอต้อมทีมงานช่องแสวงฟาร์มคือเก่าครับ การวันนี้เป็นมื้อดีครับเราจะมาเปิดราคาควายให้พี่น้องรับชมกันครับ เป็นควาย เห็นเบื้องลักษณะดีครับ น่าจะเป็นควายแม่สาวอยู่ครับ เดี๋ยวไปถามพ่อเราเบิ่งก่อนครับ อ่าเดี๋ยวพ่อสวัสดิ์ครับ
ครับ
พ่อสวัสดิ์เคยลงคลิปขายในครั้งที่แล้วครับ
ครับ
มื้อนี้เลยให้ พวกผมทั้งทีมงานช่องแสวงฟาร์มมาทายให้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม พ่อเลี้ยงพ่อจะเปิดราคานี่ เป็นควายแม่สาวป่ะครับ
แม่สาว
เป็นควายแม่สาว
แม่ทับเกี่ยววันขึ้นนี่ล่ะ แม่สาว
พ่อพอสรุปครับว่าอายุแกเท่าไหร่นะครับ
ประมาณสองปีกว่าๆนั่นล่ะ
แขวนี่หลุดไปพ่อ
นาง
แขวมันหลุดเป็นบ่
บอก
อืม เดี๋ยวผมจะถ่ายลำตัวรอบข้างแล้วก็ ถามรายละเอียดพ่อเอาต่างๆครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำนะพ่อเนาะ
ครับ
คอสองอ่อง
ขอสองอ่อง
ถุงเท้าขาว เดี๋ยวมึงเล็บครับเล็บมึงเล็บนะพ่อนะ ไปถ่ายเห็นเล็บมั้งครับ เล็บถือว่างามครับเล็บเล็บอะไรแตง
เรียบธรรมชาติบ่ได้ตกแต่งหยัง
ครับ หน้าก็ถือว่างามนะพ่อเนาะ แขวบ่ได้โลนมันเนาะ
นาง
โอ้ยเป็นควายแม่สาวอยู่ ถามเรื่องความสูงนะครับพ่อ
เอาง่ายๆก็ร้อยสามสามแล้วไป
ร้อยสามสิบสาม
อืม ร้อยสามสามบวกละ
บวกอยู่เนาะพ่อเนาะ
บวกอยู่
แล้วเบิ่งตัวกิ่งเอาเนาะ
มาเบิ่งตัวจริงเอา
แต่เบิ่งแล้วควายน่าจะสูงไปอยู่ครับเพราะว่าควายเพิ่งจะฟันน้ำนมมันหลุดเนาะ
ยังบ่ทันหลุด
ฟันแท้วันนั้นมีอยู่ โอ้บันท้ายครับ บันท้ายหาง หางดกหางดำครับหางมะขาวหัวนม กะงามครับสีเต้า โอ้ดากนะครับบานเปิงเซิงนะครับ ลำโตถือว่ายาวเลยครับนี่ ถ้ายืนก็ดีนะพ่อเนาะควายได้หัดบ่ครับเนี่ย
บ่ได้หัดได้หยัง
ควายบ่ได้หัดแม่นบ่
บ่
อืม
ที่มาเลี้ยงธรรมชาตินี่ละ
อย่างธรรมชาติ ขวนก็ดีครับควายแม่นี่ หน้าตางามครับ เดี๋ยวบอกเรื่องราคาครับพ่อพ่อจะเปิดไฟลายไปไหนครับ
แปดเจ้
แปดสิบลาต่อรองหน้าคอกได้
ก็ลองได้
เอาเท่าไหร่กับพ่อ
แปดสิบว่าท่าน
ราคา
แม่น
แปดสิบนี่คือแปดหมื่นบาทนะพ่อเนาะ
ครับ
แปดหมื่นบาทนี่คือต่อรองได้
ได้
ได้หลายเติบบ่พ่อ
ที่สมควรนี่มันละ
สมควรอยู่เนาะ
มาฮอดมาฮอด
อยากให้มาต่อหน้าคอกเอาเนาะครับเนาะ
มาฮอดตอนหน้าคอกมาเบิ่งคอกเบิ่งเอา
ครับต่อหน้าคอกเอา โอ้ควายแม่นี่แม่ก็ยืนดีด้วยครับ ยืนดีดี หางก็ถือว่ายาวครับบดถือว่าหางกินหางขาด อ้วนดีอ้วนอ้วนดี ยังเป็นควายแม่สาวอยู่ เดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อนะครับที่มีพี่น้องสนใจครับเดี๋ยวเบิ่งตัวจริง
แม่บอก
ครับผม
ศูนย์แปดแปด
ครับ
ศูนย์แปดสามศูนย์
ครับผม
สามสาม
ครับ
เจ็ดสองหนึ่ง
ครับผม กาพี่น้องท่านใดที่ฟังมาทันเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปอีกทีนึงครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการนะเมืองตัวจริงนะครับ จะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้เนาะแล้วก็มาโทรคุยกับพ่อกับแม่แล้วเนาะ อืม ยืนนิ่งเลยนะครับ แต่ท้ายบังให้อีกรอบนึงครับ ราคา แปดหมื่น บาทต่อรองได้ครับสายพัฒนา กาผู้ใดมากกะมาเบิ่งตัวจริงก่อนครับ ไหวมากๆกะกะผ่านได้ครับ แต่ช่วงนี้ผมบ่ต้อมขออนุญาตไอเตือนภัยทางพี่น้องทางเกษตรกรนะครับ ก็คือช่วงนี้ มีทั้ง เป็นพวกไอ เอาภาพไปลงครับในกลุ่มต่างๆครับสแคปภาพไปลงกลุ่มต่างๆแล้วก็ หากินมัดจำครับผม พี่น้องทางควายที่ต้องการหาควายไปเลี้ยงกะ ต้องเบิ่งซะก่อนครับว่าควายมันกะส่งโตเงินบ่ กะมันถูกเกินไปกะพี่น้องกะเอะใจไว้ก่อนครับบางเที่ยกะจะมี พวกโจรพวกผู้ร้ายนะครับมิจฉาชีพครับ มาหากินนะครับ หากินมัดจำนะโกงมัดจำนะครับช่วงนี้กำลังแพร่ระบาดครับ ก็ฝากพี่น้องทั้งหลายท่าน เตือนภัยกันน้ำครับ ช่วงนี้ระบาดหนักครับ เอาครับ รายละเอียดคร่าวๆสมีนะพ่อเนาะ
ครับ
ความสูงร้อยสามสิบสามบวกนะพ่อเนาะ กลับมาบวกเบิ่งเอาครับ ถามว่าลำต้ำโตนี่ดีอยู่ครับ แล้วก็แกกะเป็นควายที่อ้วนอ้วนง่ายก็ถือว่า ลำโตก็ถือว่าได้สัดส่วนอยู่ครับ หน้าตาก็ถือว่างาม โอเคครับ ผมมื้อนี้ผมก็ฝากไปทางพี่น้องเรื่องที่มาโกงนะครับเรื่องเอาภาพไป ไปลงขายหากินมัดจำนะครับ ฝากพี่น้อง เตือนกันไปเรื่อยๆนะครับ มีข่าวอย่างก็แชร์ๆกันไปครับ เพื่อป้องกันครับบ่ให้เกิดซ้ำครับ มีเพียงแค่นี้เนาะพ่อสวัสดิ์เนาะ
ครับ
ครับ ผมบอต้อมกับพ่อสวัสดิ์เก่ามิ่งหลายครับก็ขอให้พี่น้องพิจารณาในราคาควาย ในตัวนี้แล้วก็ พอคักใจกับว่าเบิ่งตัวจริงก่อนครับ วันนี้ผมบอต้อมกับพ่อสวัสดิ์กับมิ่งหลายครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ครับ